เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2550 ที่มีหมุนเวียนในปัจจุบันติดอันดับที่8เหรียญหายาก เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม เหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้เรามาดูเหรียญชนิดราคา1บาทกันบ้างนะคะ เหรียญ1บาทหมุนเวียนแบบนี้เขาจัดอันดับมาอยู่ที่อันดับที่8ของเหรียญปีพ.ศ.นี้นะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะคะ พระองค์ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาแบบนี้เลย นะคะ เหรียญปีพ.ศ. 2530 ชนิดราคา1บาท มีช่องหนึ่งนะคะที่เขารับซื้อ เขาบอกว่าซื้อแน่นอน ราคา 1,000 บาทนะคะ พี่จอยก็ดูคลิปเขาแล้วนะคะ ก็จะมีพิเศษแตกต่างไปนะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้ ด้านหลังของเหรียญ ก็จะเป็น บอกปีพ.ศ. 2530 เหรียญ1บาท หลังวัดพระศรีนั่นเองนะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 329,471,000 เหรียญถือว่าผลิตออกมาเยอะมากๆเลยสำหรับ ชนิดราคา1บาทปีพ.ศ. 2530 นะคะ อย่างที่มีราคาแพงนะคะที่เขาซื้อหากัน ก็ถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ราคา35 บาทถึง40 บาทนะคะ แต่จะมีพิเศษก็คือเป็นเหรียญ ที่มีราคาที่เขารับซื้อกันเป็นพันเลยทีเดียวนะคะก็คือเป็นพระเศียรตรงนั่นเองนะคะสำหรับพี่จอยไม่มีนะคะก็ให้เพื่อนๆดูเผื่อมีความโชคดีพบเจอเงินทอนปีพ.ศ.
2530 ลองพลิกดูนะคะ ถ้าเป็นพระเศียรตรง ท่านก็ขายได้นะคะในราคา 1,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าที่พี่จอยให้เพื่อนๆดูวันนี้ เป็นเหรียญธรรมดาแล้วก็เป็นเหรียญเก่าที่ผ่านการใช้งานมายาวนานมากๆแล้วนะคะ ผ่านมา 30 กว่าปีแล้วนะคะสำหรับเหรียญ1บาท แบบนี้นะคะ ปีพ.ศ. 2530 แต่เป็นเหรียญที่ติดอันดับ ที่ 8 หายากนะคะ เพราะฉะนั้น ผ่านมา 30 กว่าปีแล้วเพื่อนๆเก็บได้เก็บเลยนะคะ การเก็บก็คือการออม เราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้า หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตนะคะ เราชอบสะสมก็เก็บสะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ เป็นเหรียญของพ่อหลวงร.9ของเรา เราก็สามารถที่จะเก็บได้ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ ก็ยัง พบเจอได้อยู่นะคะ เพราะว่าจำนวนการผลิตก็ มากมายมหาศาล 329 ล้านกว่าเหรียญเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ณปัจจุบัน ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆชอบสะสม หรือว่าอยากสะสมก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องหาเหรียญที่หายากแพงๆนะคะ เหรียญไหนที่เป็นเหรียญพ่อหลวงร.9ของเราก็สามารถเก็บได้นะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่จอยก็มาบอกกล่าวนะคะ เพื่อนๆพบเจอปีพ.ศ. 2530 ลองพลิกดูนะคะ ถ้าเกิดเป็นมีพบเจอเป็นพระเศียรตรง เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขายได้นะคะในราคาถึง 1,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ บางช่องก็รับซื้อเป็นพัน หรือว่ามากกว่า 1,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองพลิกดูนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้สวัสดีค่ะ